แนะนำรถให้หนึ่งคันนะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นคนที่ชอบรถทรงแบบว่าเอ่อ crossover นะครับ วันนี้ก็มีรถบ้านคันนี้นะครับ เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวเลยนะ กับเจ้าตัว Subaru เอ็กซ์ วี นะครับ จริงๆ มันเป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ ท่านนะครับ คันนี้เป็นโมเดลปี สองพันสิบหก เป็นโมเดลปี สองพันสิบหก เอ็กซ์ วี คือรถขับ สี่ ที่เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ Boxer นั่นเองนะครับ นะเป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ตอนรถพวกนี้ตอนเปิดตัวป้ายแดงราคามันจะแบบเทียบกับ Fortuner ปัจจุบันเลยนะมันหกกระโดดไปล้านกว่าเลย นะครับ วันนี้ก็ได้ เอ็กซ์ วี มา หนึ่ง คันรถบ้านนะครับ ก็ราคาก็ต้องบอกว่าเบามาก สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สามสามเก้า พี่ได้ เอ็กซ์ วี คันนี้รถสภาพแบบพร้อมใช้ นะยางโยโกฮาม่าตรงนี้ยางเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ตัวแม็กเนี่ยเป็น two-tone นะครับ คือออปชันภายในของเจ้าตัว เอ็กซ์ วี เนี่ยเดี๋ยวผมให้ชมนะเดี๋ยวผมให้ดูบอดี้รอบคันก่อนนะสังเกตตัวรถนะมันจะเป็นทรงแบบว่า crossover นิดนึงนะครับ มันจะค่อนข้างสูงจากพื้นนะครับ แล้วก็feeling ในการขับขี่เขาเนี่ย จะขับสบายเหมือนพวก ซี อาร์ วี อะไรแบบนี้ นะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างยาวนะยาวแล้วก็กว้างพอสมควร นะครับ ด้านท้ายของ เอ็กซ์ วี ค่อนข้างสวย เรามี เอ็กซ์ วี ประมาณ สี่ คัน แล้วเราก็มี Forester หนึ่ง คัน Forester คันนั้นสวยมากเป็นสีขาวเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ชมนะครับ วันนี้ให้ดูตัว เอ็กซ์ วี ก่อน นะรถปี สิบหก นะครับที่เป็นเจ้าของได้เลยมีราวหลังคา มี rack ให้เรียบร้อยนะครับคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอย สอง แล้วก็มีกล้องให้เรียบร้อย อันนี้ติดมาเพิ่มนะกับตัวกล้อง นะครับรถเนี่ยเป็นโมเดลปี สองพันสิบหก ฝาท้ายยังเป็น manual นะครับ แต่โครงสร้างสวย แต่โครงสร้างสวย นะโครงสร้างสวยหมดเลยนะครับ เลขไมล์อยู่แสนสอง นะครับไมล์อยู่แสนสองเป็นรถบ้านครับ นะซื้อเงินสดก็ไม่มี แวต พี่สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น ราคาของรุ่น เอ็กซ์ วี เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ สาม ปลาย สาม กลางนะครับถึง สาม ต้น นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็อุปกรณ์ทุกอย่างนะฮะอยู่ครบหมดนะครับ นะตัวนี้ ตัว Subaru เนี่ยมันเป็นจริงๆมันเป็นรถมันไม่ใช่รถคนไทยนะ มันไม่ใช่รถคนไทย นะครับนะกระจกเดิมเป็น Subaru หมดเลยนะผมผมลืมสัญชาติไปแล้ว น่าจะญี่ปุ่นหรืออะไรนะ ผมจำสมองไหลอยู่ช่วงนี้นะครับ ภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ คันนี้ก็มีพรมกระดุม มาให้เรียบร้อยนะครับ ก็สะอาดสะอ้าน นะหลังคงหลังคาก็สวย ตัวเบาะก็พับได้นะครับ มันจะมีสลักดึงอยู่ สลักดึงอยู่ตรงนี้ นะครับ เพื่อพับเบาะ นี่เพื่อพับเบาะแบบนี้ เบาะเขาก็จะพับเป็น หกสิบ สี่สิบ นะ ก็จะเป็นรถสไตล์แบบว่ารถที่เป็น crossover เลย เหมือน ซี อาร์ วี เป๊ะ นะแต่ราคาตอนป้ายแดงก็คือเทียบกันไม่ได้เลย เอ็กซ์ วี ราคาโหดมาก นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แล้วก็มี อ่า cruise control นะครับ และมีล็อกความเร็วตัวพวงมาลัยก็ถือว่ายังล้ำสมัยอยู่นะกับรถปี สิบหก นะครับ มีพร้อมเกียร์ Paddle Shift